รูปนี้คุณ สมเพชรเพิ่งกลับจากหวังซานก็จะดูว่าตรงนี้เขาเรียกไผ่อิงถิงนะครับ คือหวังซานเนี่ยเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเนี่ย ถ้าพวกเรามีโอกาสไปคือเราต้องตื่นสักตีห้าครึ่ง เพื่อไปรอมุมรูปนี้ผมถ่ายด้วยมาโครห้าสิบห้าของนิคอนนะครับสมัยนั้นใช้นิคอน เอฟ เอ็ม รู้สึกน่าจะ เอฟ เอ็ม ทู นะครับ ก็คือเราไปรอแล้วก็จะให้ดูว่า คนที่ไปยืนดูทะเลหมอกเนี่ยเขาไปจองที่นี้เต็มหมดเราต้องปีนขึ้นไปบนภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ถ่ายมาจะดูว่า ทะเลหมอกเนี่ยจะจากข้างล่างพัดขึ้นมาปั๊บตรงบริเวณนี้เขาเรียกเขาสิบแปดอรหันต์ถูกไหม แล้วก็สนที่ผมบอกคุณสมเพชรจะอยู่บริเวณตรงตรงนี้สนผู้กัน มันมันเดี๋ยวนี้มันตายไปแล้ว เอาสนเทียมใส่เข้าไปแล้ว คือเนื่องจากว่าแล้วสนบริเวณนี้เนี่ยแต่ละต้นพันกว่าปีนะสนรับแขกถ้าเวลาเราไปเมืองจีนถามเขาว่าเทคมาร์ค เมืองจีนสนรับแขกเนี่ย คนจีนผมว่าเกือบ ครึ่งประเทศนี่รู้จัก คือคือมันจะเป็น เหมือนกับโค้งรับแขกมาเยือนแล้วก็สนแต่ละต้นเมื่อหิมะตกเนี่ยโอ้ยเขาเอา เอาเสื่อไปมัดเขากลัว ไอ้หิมะทำให้กิ่งมันหักมีมีไม้ค้ำนะตอนผมผมไปที่นี่ถึงสี่ครั้ง แล้วก็ครั้งแรกที่ไปตอนเกือบสามสิบเนี่ยโอ้โหเดิน เหนื่อยเลยครับสี่หมื่นกว่าขั้นเพราะสมัยนั้นไม่มีกระเช้าก็คือคือหนักมากนะครับแล้วก็ คือคือที่นี่ถ่ายได้ทุกหน้านะครับโดยเฉพาะ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีหิมะช่วงธันวาจะสวยธันวามกรานะครับแล้วก็จะให้ดูว่าเมื่อทะเลหมอกขึ้นมาเนี่ยการวัดแสงเราต้องแม่น รูปนี้ถ่ายได้ประมาณไม่ถึงสิบใบปั๊บทะเลหมอกขึ้นมาบังทิ้งหมดเลยนะครับคือคือบางครั้งการถ่ายรูปภูมิทัศน์เนี่ยกล้องการวัดแสงสามขาเราต้องแม่นจริงๆคือต้องเตรียมพร้อมเลยนะครับ รูปนี้ก็ถ่ายที่กุ้ยหลินนะครับ ก็รูปนี้ จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นบ้านดินเหนียวนะครับแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ ถ้าทางเพชรบุรีเขาเรียกอะไร ปอเทืองใช่ไหมดอกปอเทือง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเมืองไทยไม่มีดอกปอเทืองแต่เมื่อก่อนเอ่อเอ่อจีนเยอะมากแล้วตอนนี้คือเข้ามาทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยกบนะครับคือเป็นเอ่อเป็นมาทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยกบแล้วก็ตอนนั้นที่สมัยผมไปใหม่ๆเนี่ยรูปนี้ผมใช้เลนส์ tele ร้อยห้า สองจุดห้า manual focus นะครับแล้วก็ถ่ายเป็นสไลด์ ตอนนี้คนจีนเนี่ยถ้าเราคุยเขาไม่รู้เรื่องเขา เขาจะไม่ค่อยยอมให้เราถ่ายรูปนี้ผมใช้แอบถ่ายโดยใช้เลนส์ tele ร้อยห้านะครับรอจังหวะที่ ชาวบ้านเขาจูงควายเดินผ่านมาแล้วก็วันนั้นท้องฟ้าอาจจะไม่ค่อยดีแต่เรื่องราวสีสันต่างๆใช้ได้ทีเดียวนะครับ แล้วก็พอไปจีนบ่อยสิ่งที่อยากถ่ายคือต้นไผ่ตอนนี้รูปนี้ผมก็ รู้สึก จะทำไงจะทำให้ต้นไผ่เด่นผมก็ไปเจอหลังคาวัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอิฐสีดำนะครับแล้วเราก็ใช้เลนส์เจ็ดสิบสองร้อยรู้สึกตอนนั้นใส่ สองเอ็กซ์ เข้าไป ให้เป็นสี่ร้อยมิลนะครับเสร็จแล้วจุดของต้นไผ่เราก็โฟกัสที่ตรงลำลำนี้ให้ชัดนะครับ หลังคาที่เป็นอิฐสีดำเนี่ยมันก็จะจางไป มันจะช่วยเสริมข้างหลังให้มันดูฉากมันสวยยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเราเลือกฉากไม่ดีบางทีรูปนี้อาจอาจจะไม่ค่อยเด่นเพราะต้นไผ่เนี่ย ไปถ่ายหลายครั้งแต่มันยากมากคือคือการถ่ายต้นไผ่ให้สวยนี่ยากมากๆเลยเพราะว่าบางทีมันต้องหาทั้งลำต้นหาที่ใบไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็แสงที่สวยคือคือพอมาตอนหลังใช้รีเฟกก็อาจจะง่ายขึ้นเมื่อก่อนใช้ tele สูงมันจะยากนิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นรูปนี้ คุณแดงคุณสมวงไปด้วยกันก็จะรู้ว่าที่นานจริงเนี่ยดอกเหมย นะครับ ก็ดูว่ามันมัน มันมีอยู่สามร้อยกว่าชนิด ถ้าพวกเราจะไปเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยนะเดือนกุมภา คือกุมภาเนี่ยตื่นขึ้นมาโรงแรมตื่นขึ้นมาเปิดประตูลงมาเนี่ยโอ้ดอกเหมยเต็มสวนเลยสวยมากแล้วก็อากาศประมาณ สามถึงสี่ องศานะครับก็คือเย็นแล้วก็เห็นดอกเหมยที่นี่น่าถ่ายเพราะว่าลำต้นเขาทำเป็นต้นเล็กๆเหมือนบอนไซนะครับแล้วก็เราใช้วิธีเอ่อพอเราใช้เลนรีเฟกถ่ายเนี่ยเพื่อจะ ให้ลักษณะสีขาวอยู่ในในในสิ่งที่กลุ่มสีมืดนะฮะไอ้ดอกสีขาวนี่จะเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็ผมให้ดูลักษณะเหมือนกับเป็นแบบภาพวาดนิดหนึ่งในจุดที่ชัดคือชัดนะครับ แล้วพอผมไปถ่ายซากุระไปเที่ยวกับคุณติ๋มภรรยาผมก็ ไปกับทัวร์ ไปถึงซากุระ จีนที่ต้นใหญ่มากคือ มันไม่รู้จะถ่ายไงก็คือเออเราก็เห็นตานี่สวยถูกไหมเสร็จแล้วก็เออมันมีเหลืออยู่สามดอกผมก็ ตอนตอนที่ส่งประกวด แข่งกรุงเทพผมตั้งชื่อซากุระสามดอกตั้งง่ายๆเลยคือคือเสร็จแล้วเป็นไงพอเราใช้สองร้อยห้าสิบ reflex จุดที่เราโฟกัสเป็นดอกนี้ใช่ไหมไอ้ตรงบริเวณที่เป็นตานี่มันก็ไม่ค่อยชัดถูกไหม ผมก็ใช้วิธีกลับเป็นขาวดำไปเลยคือคือสีมันน้อยอยู่แล้วดอกมันก็ออกขาวขาวชมพูก็ ไอ้รูปนี้เป็นดิจิตอลนะครับก็กลับเป็นขาวดำมันก็คือมันก็คือเอ่อยังยังพอได้นะครับ ในลักษณะรูปนี้ก็คือใช้วิธีข้อต่อกลับเลนนะครับ กลับเลนพวกเราก็คือคือใครใครเคยใช้ข้อต่อกลับเลนบ้าง นักเรียนเคยไหม ไม่เคย อาจารย์ ต้องแนะนำให้ไปซื้อตัวหนึ่งสองร้อยกว่าบาทนะครับคือคือสมมติว่าเรามี wide angle ยี่สิบสี่มิลถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็ ไปบอกร้านสมมติว่าฟิลเตอร์ห้าสิบสองไปบอกร้านว่า ข้อต่อกลับเลนใส่กับฟิลเตอร์ห้าสิบสองใส่กับ body นิคอนหรือแคนนอน เขาก็หยิบให้เราตัวหนึ่งสมมติว่าไม่เกินสามร้อยบาทเราก็เอามาเสร็จแล้วเราหมุนเข้าไปหน้าเลนเรานะครับเอาดังด้านเกลียวห้าสิบสองมิลเสร็จแล้วเอาทางท้ายเลนเนี่ย ย้อนกลับไปที่ body นะครับ มันก็จะกลายเป็นเอาคือคือท้ายเลนเข้า body นึกออกไหม คือท้ายเลน เอ่อไม่ไม่ท้ายเลนโทษทีหน้าเลนเข้า body แล้วก็ท้ายเลนก็ไปที่ subject ที่เราถ่ายแต่สิ่งที่เราต้องระวังคือการโฟกัสหน้ากล้องต้องเล็กมากๆคือต้อง เอฟ สิบหก หรือ ยี่สิบสอง นะครับพอการใช้หน้ากล้องเล็กเนี่ยรูปนี้เอ่อลองชูนิ้วก้อยดิฮะ เป็นข้อสุดท้ายของนิ้วก้อย ก็คือข้อส่วนหนึ่งของดอกแซนเวียนะที่ถ่ายที่ห้วยห้วยน้ำดังสมัยนั้นผมตื่นแต่เช้าแล้วก็น้ำค้างมันเยอะมากนะครับเสร็จแล้ว น้ำค้างที่เกาะเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นส่วนของใบอันนี้เป็นส่วนของดอกอื่น เวลาเราโฟกัสดอกนี้เนี่ยส่วนอื่นก็จะเบลอหมดนะครับแล้วก็ ชอบมากคือคือเป็นน้ำค้างที่เกาะธรรมชาตินะครับ แล้วก็ในลักษณะนี้ก็คือพวกเราเวลาเราไปเจอไปเที่ยวตามต่างจังหวัดอาจจะไปกับสมาคมหรืออะไรเนี่ย ภาคเหนือและข้างบ้านเรามีดอกหญ้าเยอะเนี่ยก็ใช้วิธี โฟกัสที่ดอกหญ้ารูปนี้สูงประมาณสักคืบหนึ่งดอกหญ้านะครับเสร็จแล้วเราโฟกัสที่ตรงดอกหญ้าแล้วก็ ใช้แฟลช ถ้าเป็นพวกเราที่พวกเราใช้ส่วนมากจะเป็น มีแฟลช pop-up เล็กๆใช่ไหม guide number สักสิบ สิบกว่าเนี่ยเราเปิดตัวนี้เพื่อจะช่วยเพิ่มสีสันนะครับแล้วก็เราโฟกัสที่ดอกหญ้าส่วนพระอาทิตย์ที่อยู่ข้างหลังนี่ปล่อยเบลอไปนะครับมันก็จะปล่อยให้มันลม ตีให้ดอกหญ้าไหวนิดหนึ่งนะครับ speed อาจจะต่ำนิดหนึ่งแม่ดูสนุกนะกว่าที่เราถ่ายแบบย้อนแสงดอกหญ้าจะเป็นสีเข้มนะครับ ตอนนี้ในการถ่ายดอกไม้ใบไม้เนี่ยอยากจะให้พวกที่ ถ่ายเนี่ยต้องฝึกสายตาดูให้ดีนะครับ เวลาเราไปถ่ายดอกใบบีโกเนียอย่างเช่นกลุ่มที่พวกเราไป คุณแดงคุณสมวงน้องออมนี่ไปด้วยกันเออรู้คือช่วงที่เราถ่ายเนี่ยทางด้านหน้าจะเป็นสีเขียวถูกไหม แต่เมื่อเรามองย้อนกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันกลายเป็นสีนี้ คือใบชนิดเดียวกันถูกไหม คือดูว่าถ้าในลักษณะเรามองไปที่นี้เสร็จแล้วเรามองย้อนกลับไปใต้ใบฮะไปถูกแสงมันจะเป็นสีแดงนะฮะมันก็จะทำให้ว่าในในบางทีบางเรื่องเนี่ยเราในของชนิดเดียวกันเนี่ยอาจจะถ่ายให้เป็นสองเรื่องราวได้พอย้อนปั๊บเนี่ยดอกเล็กๆเนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นมาเราเลือกฉากหลังที่เป็นสีเข้มนะครับ